แม้แดดเมืองไทยจะสาดใส่เราทุกองศา ศรีจันทร์ขอพาทุกคนฟาดแดดกลับแบบ top form ในงานศรีจันทร์ฟาดแดดเมืองไทย เปิดตัวกันแดดนวัตกรรมใหม่ในงานศรีจันทร์ Sunlution RosiaUltraProtection Serum Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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  ครั้งแรกของเมืองไทยกับเซรั่มกันแดดกุหลาบด้วยสารสกัด Rosia Transferosome จากกุหลาบมอส มาเป็นนวัตกรรมล่าสุด เอส พี เอฟ Booster จากธรรมชาติ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการกันแดดสูงขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใต้คอนเซปต์ boost กันแดดเสริมเกราะกันแก่ ป้องกันผิวได้ควบคุมทุกมิติ บรรยากาศในงานเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากคุณระวิหารอุตสาหะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทศรีจันทร์สหโอสถจำกัด ร่วมถ่ายทอดเบื้องหลังความตั้งใจคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่กันแดดที่ดีที่สุดจากศรีจันทร์ พร้อมด้วยคุณหมอเก่ง นายแพทย์วรพัฒน์ลิ้มสุทธิวรรณภูมิ เจ้าของเพจเรื่องของผิว by เก่ง มาร่วมให้ข้อมูลเชิงลึกถึงการป้องกันและประสิทธิภาพของกันแดด พร้อมคำแนะนำการดูแลป้องกันผิวจากแดดเมืองไทย และคุณโบเมลดาพรีเซนเตอร์ศรีจันทร์โซลูชั่น มาร่วมแชร์เทคนิคการดูแลตัวเองประสบการณ์ใช้จริงแบบ Real Use ไม่มีกั๊ก เพื่อแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์การป้องกันผิวครบทุกมิติของคนไทยที่ต้องเผชิญกับแสงแดดในทุกวัน อีกทั้งเติมเต็มความ exclusive กับโชว์พิเศษจาก ATLAS วง T-Pop สุดฮอตที่สร้างสีสันให้แฟนคลับแบรนด์ศรีจันทร์ได้สนุกสนานกันภายในงานด้วย
ที่สื่อมวลชนมากันเยอะมากครับก็สนุกมากครับเราก็ดีใจที่ได้เปิดตัวกันแดดที่เราเชื่อว่าเป็นกันแดดที่ดีที่สุดจริงๆที่เราเคยทำมาครับคือมันเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่มากๆนะครับมัน หลักๆเนี่ยจริงๆทำได้หลายอย่างแต่ว่าหลักๆก็คือว่าสารที่อยู่ในกันแดดตัวนี้ที่สกัดมาจากกุหลาบมอญเนี่ยนะครับมันทำหน้าที่สองอย่างหลักคือมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ เอส พี เอฟ ที่ช่วยป้องกันที่ทำให้สารกันแดดมีประสิทธิภาพมากขึ้นและที่สองมันมันเป็นตัวมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้โอกาสในการเกิดริ้วรอยเนี่ยมีน้อยลงนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังกันน้ำกันเหงื่อแปดสิบนาทีแต่ว่าล้างออกได้ง่ายเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่แล้วนะครับแล้วก็ผ่านการทดสอบทุกอย่างเลยที่สำคัญของกันแดดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบในคนในห้องแลบหรือว่าการทดสอบการระคายเคืองต่อผิวการทดสอบโดยจักษุแพทย์เป็นต้นครับใช่ครับเพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อให้มันไม่อยู่เอ่อไม่ไม่รบกวนหน้านานก็คือทาปุ๊บเนี่ยแป๊บหนึ่งสักสิบถึงสิบห้าวิเนี่ยสามารถแต่งหน้าต่อได้สามารถออกไปใช้ชีวิตได้เพราะเราอยากให้กันแดดเนี่ยเป็นของที่คนได้ใช้ทุกวันเพราะเป็นของที่สำคัญมากๆกับผิวหน้าครับใช่ครับสำหรับฟาดแดดเมืองไทยโดยเฉพาะเลยซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะข้างนอกนะครับในที่ที่เราอยู่แบบนี้ก็มีรังสีที่เป็นอันตรายต่อผิวเช่นกันรวมถึงแม้กระทั่งโทรศัพท์ที่เราเล่นกันก็เช่นกันนะครับ
ก็จริงๆเอ่อในเข้าสู่ปีที่สองแล้วนะคะที่น้องโบเป็นพรีเซนเตอร์ของเอ่อพอร์ตศรีจันทร์โซลูชั่นของเรานะคะซึ่ง represent ตัวกันแดดนะคะก็จริงๆน้องโบก็มีบุคลิกที่ชัดเจนสดใสนะคะแล้วก็เป็นคน friendly ด้วยนะคะแล้วก็เอ่อเหมาะกับเขาเรียกว่าเหมาะกับ แบรนด์นี้ของศรีจันทร์นะคะในเรื่องของ Be Unstoppable เขาก็เป็นคนมั่นใจใช่ไหมคะแน่นอนใช่ค่ะแล้วก็พอร์ตกันแดดของเราก็พอได้น้องโบมา
ค่ะ
represent นะคะ ก็ทำให้พอร์ตดูสดใสมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อครับ นี่ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนด้วยนะเนี่ย เอ่อเพราะว่าจริงๆดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ศรีจันทร์อยู่แล้วแล้วกุหลาบมอญเนี่ยมันเป็นพืชที่ปลูกอยู่ทางภาคเหนือของเมืองไทยครับเป็นเป็นเป็นพืชที่อยู่เป็นเป็นเอ่อเมืองไทยมีเยอะมากอ่าครับ
คือเราใช้ดอก
ก็เราก็เราก็เลยใช่
ใช่ค่ะใช้ดอกกุหลาบมอญที่ปลูกในทางภาคเหนือของประเทศไทยนำมาสกัดเป็นเอ่อนวัตกรรมค่ะ Rosia Transferosome ค่ะก็คือว่าสารสกัดจากดอกกุหลาบมอญเนี่ยค่ะไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่อยู่ในนวัตกรรมนี้ค่ะแล้วก็ทำให้กันแดดเราที่พี่แท็บกล่าวไปก็คือกันแดดได้เพิ่มเป็น boost เอส พี เอฟ เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มี anti photo aging นะคะช่วยผิวได้ดูดูฟูมากยิ่งขึ้น
ไม่มีกลิ่นครับแต่ตัวนี้ไม่มีไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีเอ่อไม่มีแอลกอฮอล์ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆอยู่แล้วค่ะ ที่ได้ได้ทำงานกับทางศรีจันทร์ Solution นะคะ แล้วก็นั่นแหละก็เป็นตัวแทนในการบอกทุกคนแหละค่ะว่ามันดีขนาดมันแบบดีจริงๆมันใช้ง่ายมันใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้เพราะปกติครีมกันแดดเนี่ยเวลาใช้ก่อนแต่งหน้า มันก็จะแบบแยกชั้นกัน ซึ่งมันเป็นแผ่นฟิล์มที่พี่ๆเขาบอก layer แต่ตัวนี้ก็คือเกลี่ยง่าย ซึมไว ซึมเลย
อันนั้นเศร้าแล้ว
ค่ะ
ครับก็ขอฝาก แคมเปญฟาดแดดเมืองไทยนะครับที่มีคุณโบเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะครับแล้วก็ฝากกันแดดใหม่ของศรีจันทร์ด้วยนะครับศรีจันทร์ Sunlution เรียกว่าเป็นเซรั่มกันแดดของศรีจันทร์ก็ได้ครับฝากด้วยนะครับ